เฮ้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  <laughs> มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะคะพบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พอดีป้าธัญวัฒน์ก็มาอัดคลิปลง YouTube นะคะ ก็คุยกับน้องๆหลายๆเรื่องนะคะคุยกับน้องๆให้แบ่งปันความรู้กันหลายๆเรื่อง ในเรื่องราวที่ป้าธัญวัฒน์เคยคุยกับน้องๆบ่อยๆนะคะใน
ทำอะไร
การทำธุรกิจนะคะ
ก็ด
ป้าถึงบอกว่าการทำธุรกิจนั้นถ้าเกิดว่าธุรกิจเก่าเราที่เราทำอยู่นะคะเกิดธุรกิจเก่าที่เราที่เราทำอยู่มันไม่เคยตอบโจทย์เรา
ีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดใสทุกอย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้าง
มันยังอยู่เหมือนเดิมทำไปยังไงยังไงก็ไม่เคยมีชีวิต
โอ้ยโอ้ยโชคดี
ไม่เคยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะการเงินก็อยู่เหมือนเดิม
คิดดีทำดีเลยมีความสุข
เป็นหนี้ยังไงก็เป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมนะเพราะนั้นเราก็จงคิดใหม่ทำใหม่
สุข อุรายิ่งทำยิ่งดี
จงมองหาธุรกิจใหม่มาเสริมเข้ามานะ
ทำถูกวิธีแม่กี่อีคิวเลยง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามา
เราอย่าปล่อยให้รายรับของเรานั้นล้นรายจ่ายนะคะ อ้าวสมมติว่าเงินเดือนเราแค่หมื่นห้าอย่างเงี้ยเงินเดือนเราหมื่นห้าแต่รายจ่ายเข้าเดือนละสองหมื่นเนี่ยเราก็ติดลบทุกเดือนแล้วเราจะอยู่ได้ยังไงถูกไหมฮะเพราะนั้น
ขอให้รวยเงินขอให้รวยงานขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
เราจงคิดหาว่าเอ๊ะ
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รายจ่ายกูเดือนนี้เท่านี้เงินเดือนกูเท่านี้
รวยด้วยน้ำใจและมีสุข
ถ้ามันไม่พอเราก็ต้องมองหาธุรกิจใหม่มาเสริมถูกไหมคะ
อุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
เราอย่าปล่อยให้เราเจอทางตันเราอย่าปล่อยให้เราติดลบอยู่ตลอดเวลา นะ แล้วก็พอติดลบมาเดือนนี้ไม่พอใช้อ่าติดเดือนนี้ไม่พอใช้แล้วก็มองหาที่จะหยิบยืมมามา
ได้ขวางคนกำลังเห็น
ชดใช้แหละ มองหาที่จะหยิบยืมมาใช้จ่ายี
ด ไปหมด
นะ เป็นหนี้เดือนนี้เท่านี้
สด ทุกอย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง
เดือนหน้าเท่านี้อ่า เป็นหนี้สะสมเขาหลายๆเดือนเข้าก็กลายเป็นดินพอกหางหมู
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
เพราะนั้น เราต้องคิดว่ารายจ่ายเราเท่านี้เราต้องคิดว่ารายรับเราจะต้องเท่าไหร่นะ
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
เมื่ออาชีพเราที่เราทำอยู่เมื่ออาชีพเราที่เราทำอยู่มันมันไม่พอ
แล้วเมื่อไรจะมีเฮง
มันไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวเรา
เขา
เราก็ต้องมองหาว่าเราจะทำอะไรมาเสริมได้เราจะพอหาอาชีพไหนที่จะมาเสริมใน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 ธุรกิจเรานี้ได้พอเราจะได้มีรายได้มาเสริมเข้ามา อ่าอาชีพไหนมั่งที่มันที่กำลังบูมตอนนี้ที่เขากำลังนิยมทำอะไรมั่งที่เขากำลังนิยมใช้นิยมกินและธุรกิจแบบไหนที่เขากำลังนิยมกันที่เขาอ่าที่คนเขาที่น่านน้ำน่านน้ำใหม่เป็นน่านน้ำที่ว่ามีคนเยอะ
ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยงานขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
น่านน้ำที่ว่ามีปลาเยอะเราก็ต้องมองหาแล้วเราจะมองเห็น เราก็ต้องดูตามคนที่เขาทำมาก่อนเราเราก็ต้องพิจารณาตามว่า
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
คนที่เขาทำร่ำรวยมั่งคั่งเขามีชีวิตดีเขามีชีวิตที่แบบว่า
รวยด้วยน้ำใจและมีสุข
ได้เงินได้ทองเขาทำธุรกิจอะไรนะ
อุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอ
ไม่ใช่ว่าเราจะงมโขงทำแต่อาชีพเก่าธุรกิจเก่าเราเรามันมันก็มันก็ทำให้เรา เป็นหนี้เป็นสินและภาระต่างๆที่เรามีอยู่รายเดือนมันก็ไม่จุนเจือไม่พอนะคะ
ง ชะตาขาเคล็ด ชีวิตสุด
เพราะนั้นเราก็ต้องมอง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น
เราต้องมองหาธุรกิจที่ว่า เราพอจะทำเสริมเข้ามาได้อาชีพอะไร
ดีไปหมด
เราจะอะไรมาขายนะคะ
สด ทุกอย่าง
เราจะเอาอะไรมาขายที่เราจะพออยู่ได้
มาถูกทางทำเองรวยเอง
ในยุคนี้ในสมัยนี้
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
อ่า เมื่อเขาบอกว่า ธุรกิจที่กำลังรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่สุดตอนนี้ก็คือธุรกิจที่อยู่บนหน้าอยู่บนหน้า
มันน่าเซ็งอะ
Facebook Timeline หรือ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
YouTube เท่านั้น อ่าเราก็ต้อง
แล้วเมื่อไรจะมีเฮง
หาพิจารณาดูว่าเราจะทำแบบไหน
กับเขา
เราจะเริ่มต้นตรงไหน อ่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนเราจะทำแบบไหนเราจะเอาอะไรมาขายเราจะเอาอะไรมาทำในธุรกิจตัวนี้นะเราก็จะยากนะเราก็ดูตามคนที่เขาทำสำเร็จนะ ตอนนี้มันมีศึกษามันมีที่ศึกษาเยอะในในหนังสือในคลิปในคอร์สในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ใน Google สามารถ search รู้ได้หมดว่าอาชีพอะไรที่เหมาะที่เราจะพอมาทำเสริมเข้ากับอาชีพที่เราทำอยู่ เพื่อเราจะได้มีรายได้เสริมขึ้นมา เพื่อเราจะได้พาครอบครัวเราอยู่รอดถูกไหมฮะน้องจ๋านะ อ่านะแล้วตอนนี้วิกฤตจะกลายเป็นโอกาสของเรา เราจะเอาโอกาสนั้นเราจะดึงโอกาสนั้นมาได้ไหมเราจะดึงโอกาสนั้นมาเป็นไหมนะ อ่าเราเป็นแม่ค้าอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นแม่ค้าอยู่แล้วเนี่ยคนที่เคยเป็นแม่ค้าอยู่กลางตลาดอยู่แล้วเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้อาการเป็นแบบนี้เราจะแก้ไขตรงไหน เราจะเอาอาชีพของเรานี้
ขอต้อนรับเข้าสู่ว้าวเวิลด์วันที่แปด
มาประยุกต์มาประยุกต์ให้เข้ากับสมัยมันตรงไหนแบบไหนได้
ดินแดนที่จะ challenge คุณด้วยภารกิจเปลี่ยนโลกกับนามะพีนัทบัตเตอร์
นะเพราะนั้นเราก็ต้อง เราก็ต้อง เราก็ต้อง
พวกคุณจะกลับออกจากที่นี่ไม่ได้จนกว่าภารกิจจะสำเร็จ
พิจารณาจากคนที่เขาทำมาก่อนเราเราก็ต้องดูจากคนที่เขาทำมาก่อนเราเราเดินรอยตามเขา
ผมคือท่านอัลเบิร์ตไอศครีม
ว่าเขาทำแบบไหน
พระเอกที่ฉลาดที่สุดใครก็รู้
เออแค่เขาขายของแค่บางครั้งที่เขาเขาเอาของของมาขายใน
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้กินอะไรมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
Facebook ทำอะไรเขาขายแค่อย่างละห้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาท
สมองก็เลยตื้อไปหมด ผมเลยคิดไม่ออกว่าเราจะเอาชนะภารกิจนี้ได้ยังไง
ป้าธัญวัฒน์เห็นเขาขายไอ้ เครื่องประดับนี่
ไม่ไหวแล้ววะ
เครื่องประดับนี่อันหนึ่งอันหนึ่งอันละร้อยอันละร้อยยี่สิบเขายังอยู่รอดเลยนะ
เดี๋ยวเราต้องกินกันเอง
เห็นไหม ถ้าเราทำถูกที่ถูกทางมันก็สามารถเป็นเงินขึ้นมาได้นะน้องจ๋า
บ้านะ นี่เราหิวมาก
ขายอะไรก็ช่างแต่ถ้าเราขายถูกที่
จนมานั่งคิดว่าจะต้องกินใครสักคนเลยเหรอ
ก็เหมือนกับเขาบอกว่าทำเลแหละ
และใครคนนั้น
อืมมันก็บอกว่าทำเลดีก็ได้เงินนั่นแหละ
ก็น่าจะเป็น
ก็นี่มันก็คือทำเลเราทำเลหนึ่งตอนนี้นั่นก็คือการที่เราย้ายย้ายธุรกิจของเรามาอยู่บนหน้า
เทพเจ้ารู้นะครับว่าพวกมันกำลังคิดอะไรกันอยู่อะ
การที่เราย้ายธุรกิจเรานั้นมาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์เครื่องเดียว นั่นก็เท่ากับว่าเราเจอน่านน้ำที่ดีแหละนะใช่ไหมเออแทนที่เราจะทำงมโข่งอยู่ที่ตลาดอย่างเดียว เราอาจจะเอาสินค้าที่เราขายอยู่นั้นมาประยุกต์มาประยุกต์เข้ามาใน Facebook ใน YouTube หรือในไทม์ไลน์หรือ Instagram ก็ได้นะ อ่ะ เช้าตอนนี้กูขายอยู่ที่ตลาดเช้า ออกจากตลาดเช้ามาแล้วกูพอจะทำแบบไหนวิธีไหนที่มันจะพอให้มันให้มันวิ่งขึ้นมาอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ได้
ชีวิตดีดีชีวิตมีพลังชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้
นะ มีหลายคนนะคะที่เขาทำอย่างนี้นะคะมีหลายคนที่เขาทำแบบนี้ เขาเคยขายอยู่ที่ตลาดตลาดเช้าตลาดเย็นอย่างนี้แล้วเขาก็
ต่อแต่นี้จะมีเรื่องดีใจ
เริ่ม เริ่มพัฒนาตัวเองเข้ามาเอาธุรกิจเขาหรือเอาการขายของเขานั้นย้ายมาอยู่บน
ฉันเวอร์ชันใหม่ที่คิดใหญ่ กว่าเดิม
Facebook ได้ มีคนทำอย่างนี้เยอะมากตอนนี้เขาอยู่รอดมากเลย
มาคิด ดีๆคิดให้เป็น
อย่างมีน้องคนหนึ่งที่ป้ารู้จักอยู่ที่ชลบุรีเนี่ย
ประจำคิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กดแรงดึงดูดหลักการที่สอนไว้
อยู่ที่ที่ชลบุรีเนี่ยเขาก็ เขาก็เคยทำ ขายหมูขายอะไรขายหมูขายอะไรอยู่ที่ตลาด
ต้องเอาไปใช้
พอตอนนี้เขาก็เริ่มมาประยุกต์เอาหมูเขานั้นมาทำเป็นหมูหยองเป็นหมูเป็นหมูหวานเป็นหมูอะไรแพ็คถุงเข้าส่งขายใน
ดูดเงินดูดทองดูดคน ดีๆดูดคนมีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่
YouTube Timeline หรือ Facebook ได้ นะ เขายังส่งมาให้ป้าธัญวัฒน์กินเลยหมูเขาหมูหวานเขาอะเห็นไหม
ดีๆ มันพอฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มีแล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอด
นี่มันก็สามารถพลิกแพลงได้น้องจ๋าเรา เราอาชีพของเราอยู่นี่เราไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เหมือนเดิมเราสามารถพลิกแพลงได้นะก็เหมือนกับแต่ก่อนป้าธัญวัฒน์ป้าธัญวัฒน์ก็ขาย แต่ก่อนตอนแรกๆเริ่มเป็นแม่ค้าหรือป้าแกธัญวัฒน์ก็ขายเป็นเป็นแม่ค้าไปรับของไปรับผลไม้มาขายนะ ไปรับผลไม้มาขายตามตลาด ไปรับที่โน่นที่กรุงเทพ
มาคิด
วิ่งรถไปเอาที่ตลาดสี่มุมเมืองมั่ง
ดีๆคิดให้เป็น
มหานาคมั่งอะไรเงี้ยวิ่งไปเอามาขายเอามาวางขายเฉยๆวางขายผลไม้ส้มเขียวหวานแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยนะคะ
ประจำคิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้บทแรงดึงดูดตามที่สอนไว้
แอปส้มเขียวหวานแอปเปิ้ล ที่แน่ๆก็คือเน้นแอปเปิ้ลมะม่วงอย่างเงี้ย
ต้องเอาใจใช้
มะม่วงนอกฤดูสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีแถวบ้านเราเนาะ
ดูดนั่นดูดทองดูดคน
มันมีแต่ในกรุงเทพ
ดีๆดูดคนมีศีลธรรม
ป้าก็เอามาขายเอามาขายเอามาขายแล้วเสร็จแล้วปุ๊บมาวางขายเสร็จแล้วปุ๊บก็เกิดการพัฒนา
ทั้งคิดพูดย้ำแต่คำที่
เพราะอะไรแบบมะม่วงป้าขายออกไม่หมดไม่หมด
ดีๆ มันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มีแล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาลแล้วชีวิตนี
มะม่วงดิบที่เราเอามาแล้วก็มาแช่แข็งไว้ แล้วก็เอามาใส่ถังน้ำแข็งแล้วก็ พอมันเหลือปุ๊บก็เอาใส่น้ำแข็งแล้วเอาน้ำแข็งแข็งโปะมันก็อยู่ได้หลายวันอยู่แต่ว่ามันไม่สามารถอยู่ได้เยอะเกินมันก็เหี่ยว
จะโชคดีตลอด
ป้าก็เลยคิดไปขึ้นมาจะทำวิธีไหนวะถึงจะมาเก็บมะม่วงไว้ได้ ก็กลายเป็นยำมะม่วงที่โด่งดังในในตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เลย <laughs> ป้าก็เลยกลายเป็นแม่ค้าขายยำมะม่วงเลยโอเคนะคะน้องจ๋าไว้พรุ่งนี้เราค่อยคุยกันอีกทีนะคลิปต่อไปนะโอเคจ้า